เลโห สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Little Girl กันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆ พอจะจำคำศัพท์กันได้ไหมเอ่ย วันนี้ Little Girl จะมาขอแชร์คำศัพท์เบื้องต้น EP ที่ 3 แล้วนะ รีบๆ ตามกันให้ทันนะคะ วิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ Little Girl ขอเสนอคำศัพท์ที่ได้ใช้ ได้พูด ได้ฟังบ่อยในชีวิตประจำวัน เป็นคำศัพท์พื้นฐานภาษาจีนกวางตุ้ง ถ้าผิดพลาดประการใดหรือออกเสียงไม่ถูกต้อง 100% ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย 父母 父母 พ่อแม่ 兄弟 兄弟 พี่ชายน้องชาย 兄弟 คำนี้จะใช้ในกรณีที่เป็นพี่ชายน้องชายกันแท้ๆ นะคะ ซึ่ง 兄 จะมาจากคำว่าพี่ชาย ส่วน 弟 จะมาจากคำว่าน้องชาย หรือถ้าผู้ชายที่เป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ ก็จะนับถือกันเป็น兄弟ก็ได้เหมือนกันค่ะ 姊妹 姊妹 พี่สาว น้องสาว 姊妹 คำนี้ก็เช่นกันค่ะ จะแปลว่าพี่สาวกับน้องสาวแท้ๆ ซึ่ง 姊 มาจากคำว่าพี่สาว 妹 มาจากคำว่าน้องสาว หรือถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ ก็ใช้คำว่า 姊妹ก็ได้เช่นกันค่ะ 親戚 親戚 ญาติ 朋友 朋友 เพื่อน 同學 同學 เพื่อนเรียน 同事 同事 เพื่อนร่วมงาน 敵人 敵人 ศัตรู 人哋 人哋 คนอื่น 點解 點解 ทำไม 點樣 點樣 อย่างไร 邊個 邊個 ใคร 邊度 邊度 ที่ไหน 決定 決定 ตัดสิน หรือตัดสินใจนั่นเองค่ะ 一定 一定 แน่นอน 一齊 一齊 ด้วยกัน ร่วมกัน 一樣 一樣 เหมือน 似 似 คล้าย 加 加 บวกหรือเพิ่มก็ได้ค่ะ 減 減 ลบ ลด 夠 夠 พอ 大話 大話 โกหก 信 信 เชื่อ จดหมาย คำว่า 信 คำนี้จะแปลได้ทั้งเชื่อหรือจดหมายก็ได้เช่นกันค่ะ 同 同 กับ 慶祝 慶祝 ฉลอง 週年 週年 วันครบรอบ 肚餓 肚餓 หิว 飽 飽 อิ่ม 開始 開始 เริ่ม 完 完 จบ 讚 讚 ชม 鬧 鬧 ด่า 話 話 พูดหรือว่าก็ได้เช่นกันค่ะ 鬧交 鬧交 ทะเลาะ 打交 打交 ตีกัน 香 香 หอม 臭 臭 เหม็น 上 上 ขึ้น 落 落 ลง 安全 安全 ปลอดภัย 危險 危險 อันตราย 有用 有用 มีประโยชน์ 冇用 冇用 ไม่มีประโยชน์ ไร้ค่า 前邊 前邊 ข้างหน้า 後邊 後邊 ข้างหลัง 全部 全部 ทั้งหมด 分 分 แบ่ง 交換 交換 แลกเปลี่ยน 差唔多 差唔多 เกือบ หรือจะแปลว่าเกือบแล้ว ใกล้แล้วก็ได้เช่นกันค่ะ 多次 多次 อีกครั้ง 身體 身體 ร่างกาย 唞氣 唞氣 หายใจ 準備 準備 เตรียมตัว 道歉 道歉 การขอโทษ 投訴 投訴 ร้องเรียน แจ้งปัญหา 發夢 發夢 ฝัน 起身 起身 ลุกขึ้น 到 到 ถึง 求 求 ขอร้อง แต แต อ้อน 估 估 เดา 學 學 ฝึก เรียน 最好 最好 ดีที่สุด 最 คำนี้จะออกเสียงสั้นนะคะ 最好 จบกันไปแล้วนะคะกับคำศัพท์ภาษาจีนกวางตุ้ง EP 3 ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆอยากให้ Little Girl ทำหัวข้อเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ก่อนจะลากัน Little Girl ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูกันนะ 好啦，我哋下次再見啦，拜拜。